พระเจ้าอยู่หัว นะครับสิ่งเหล่านี้ผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้รับทราบ นะครับจะได้เข้าใจตรงกันผมไม่ได้เชียร์ใครนะแต่ยืนยันตามข้อเท็จจริงบางคนบอกไปเชียร์ท่านอ้นหรือเปล่าไม่ได้เชียร์ท่านอ้นผมไม่รู้จักท่านอ้นเลย นะท่านอ๋องผมไม่รู้จัก นะครับแต่ยืน ตามหลักข้อเท็จจริงยึด ตามหลักรัฐธรรมนูญ โดย ยึดหลักพระบรมราชวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาตรา 9 นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของท่านอ้นแหละไม่ได้คุยมาหลายสัปดาห์แล้วนะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านอ้น นะว่าเดินทางกลับมายังประเทศไทย มีขบวนการ นะที่ปล่อยข่าวลือว่าในหลวงมีรับสั่งให้ท่านอ้นเดินทางกลับมายังประเทศไทย
ในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สำนึกใน พระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่ง ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ คราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ก็กระแสข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นจาก เอ็ดดี้ นะครับ ดร.นิวนะแล้วก็มีการนำเสนอข่าวขึ้นมาเป็นกระแสขึ้นมามีการโจมตีในโซเชียลมีเดีย นะครับก็มีการ ระบุถึงท่านอ้น ท่านอ๋องนะครับลูกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยังไม่ได้รับพระราชทานยศ ว่าเดินทางกลับมายังประเทศไทยกลับมาทำไม ต้องกลับมานะฮะต้องการจะมาแย่งชิงราชบัลลังก์หรือเปล่า คนที่ปล่อยข่าวมีขบวนการมาปล่อยขึ้นมาว่าท่านอ้นเนี่ยในหลวงให้กลับมาเนี่ย มีขบวนการปล่อยข่าวลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ <coughs> มีคนตั้งคำถามกับผมหลายคนเลยบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อตกลงความจริงเป็นยังไง คือคำถามเนี่ยนะฮะ ผมก็เรียนอธิบายมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นแล้ว นะครับ ท่านอ้นมาครั้งแรกนะฮะก่อนที่ท่านอ้นจะมาก็มีการปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียจำได้ไหมฮะบอกว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวไม่ให้ท่านอ้นแล้วก็ลูกอีก3คนเนี่ย 3-4 คนเดินทางกลับมายังประเทศไทย มีแต่ลูกคนเล็ก ที่อยู่ที่นี่นะ เท่านั้น ซึ่งเป็นพระองค์เจ้าสิริวัณวลีที่เหลือก็ไม่ให้กลับมาประเทศไทยจำได้ไหมฮะที่มีกระแสข่าวจากพวกล้มเจ้าปล่อยข่าวก็ยังหนักเลยหนักหนักหนักโจมตี พอกลับมายังประเทศไทย ปรากฏว่าก็ปล่อยข่าวอีก กลับมาทำไมใครให้กลับมา กลับมาเพื่ออะไร จะแย่งชิงราชบัลลังก์หรือเปล่า จนถึงปัจจุบัน บอกคนใกล้ชิดท่านอ้นไม่ดีนู่นนี่นั่น นะฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะถ้าคุณเข้าใจหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ากระบวนการการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จำได้ไหมฮะในสมัยรัชกาลที่ 9 ก็มีกลุ่มเสื้อแดงที่เรียกว่า เรารักพระบรมนำโดยโกตี ออกมีการเคลื่อนไหวใส่เสื้อเรารักพระบรม แต่โจมตีพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 แล้วก็ปล่อยข่าวยุยงว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จะแย่งชิงราชบัลลังก์จำได้ไหมฮะ ถ้าใคร อยู่สองรัชกาลเนี่ยจะจำได้ สองรัชสมัยจะจำได้ ยุคนี้เหมือนเดิมฮะ หลักเดิม ใครเป็นเครื่องมือใครก็พิจารณาเอาเอง นะฮะ ถึงแม้ว่า ลูกของพระเจ้าอยู่หัวจะเรียกว่าอะไรก็จะเรียกพระองค์ชายหรือท่านชายหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ยังไม่รับอิสริยยศเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้นะ เป็นเลือด เป็นเนื้อ เป็นเชื้อ เป็นไข ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบัน ไม่ปฏิเสธไม่ได้ ลูกคือลูก นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง นะฮะไปตั้งข้อสังเกตว่าจะกลับมาทำไมจะแย่งชิงราชบัลลังก์หรือเปล่า คำถามที่ถามมาตอบไม่ง่ายเลย ท่านอ้นมีทหารสักคนหนึ่งไหมในการจะแย่งชิงราชบัลลังก์มีกองกำลังไหม นะฮะท่านอ๋องมีกองกำลังไหม นะท่านชายอื่นมีกองกำลังไหม ถ้าไม่มี มันจะไปล้มได้ไง มันนอนเซนส์ แล้วเจตนารมณ์ของผู้ที่ปล่อยข่าว โจมตีใส่ร้ายเอาพูดง่ายๆคุณมีครอบครัวอยู่เนี่ย แล้วมีคนมีใจโจมตีใส่ร้ายครอบครัวคุณคุณมีความสุขไหม ถึงแม้ว่า มีครอบครัวแล้วแยกกันอยู่แล้วมีคนไปโจมตีลูกคุณน่ะแต่เขาเป็นลูกคุณอยู่เนี่ย เลือดเนื้อเชื้อไขคุณอยู่คุณมีความสุขไหม เฉกเช่นใดก็เฉกเช่นนั้นนะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องนอนเซนส์เป็นเรื่องภายใน รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาตรา 9 เป็นพระราชอำนาจนะ ในการจะแต่งตั้ง พระราช อิสริยยศหรือยศต่างๆเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ซึ่ง ใกล้ทุกทีใกล้ทุกทีคืออะไร นะฮะ ใกล้ ที่จะมีการแต่งตั้งพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร คือพระองค์ทีจะมีพระชนมายุ 20 ปี ที่ผ่านมาไอ้พวกล้มเจ้ากล่าวหาไม่ใช่เหรอ บอกว่าถ้าพระองค์ทีขึ้นครองราชย์จะไม่มีพระองค์อื่นแล้ว วันนี้มาเป็นแถวเลย มีป่ะ นะฮะ สิ่งอันนี้ก็นอนเซนส์เหมือนกัน นะใครจะทราบข่าวลือจะเข้าใจในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเรายืนบนหลักข้อเท็จจริงก็มีแค่นั้นน่ะ มันปฏิเสธไม่ได้ ว่าทั้ง 4-5 พระองค์เนี่ยหรือ 4-5 ท่านเนี่ย เป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10ส่วน ท่านจะมอบยศไม่มอบยศอวยยศไม่อวยยศเนี่ย เป็นพระบรมราชวินิจฉัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับสิ่งเหล่านี้ผมจึงเรียนหุ้นส่วนให้รับทราบ นะครับจะได้เข้าใจตรงกันผมไม่ได้เชียร์ใครนะแต่ยืนยันตามข้อเท็จจริงบางคนบอกไปเชียร์ท่านอ้นหรือเปล่าไม่ได้เชียร์ท่านอ้นผมไม่รู้จักท่านอ้นเลย นะท่านอองผมไม่รู้จัก นะครับแต่ยืน ตามหลักข้อเท็จจริงยึด ตามหลักรัฐธรรมนูญ โดย ยึดหลักพระบรมราชวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาตรา 9 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน ปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน